สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา Channel นะคะ ตอนนี้เรามาดูผลงานนะคะ เมื่อวานเนาะนะคะ มาดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ตอก อันนี้มาทางนี้ตอกได้ลึกเนาะ เหล็กตอกได้ลึกมากเนาะ อยู่ทางโน้นตอกไม่ค่อยลงนะคะ ไม่รู้เป็นไรเนาะ มาทางนี้ตอกได้ลึกมากนะคะ ถึงกี่ต้นนี่ มาถึงตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้มันแค่เอ็นๆนะ ลุงเสือก็เอาปูนค้ำๆไว้นะคะ อันนี้ตอกได้ไม่ลึก เพราะว่ามันติดอันนี้แหละ ติดอันนี้ แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ ดันไม่ให้มันไปนะคะ พอมันอยู่ตัวแล้วมันก็คงไม่ทลายแล้วเนาะ นะคะ อันนี้ก็ลุงเสือก็ตอกตรงนี้อีกนะ ตอกตรงนี้อีกเนาะ นี่ค่ะ มีเสาแล้วก็ตอกไว้อีกนะคะ ดันไว้นะคะ เพราะว่านานๆไปอะ ถ้ามันนั่นมันก็จะลงไปอีกนะ ทีนี้นะคะ แล้วก็มาดูรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบเรียบแล้วนะคะ ก่อนนั้นมันจะถล่มลงไปมันก็จะกองอยู่ข้างล่างนะคะ เนาะ อันนี้ก็โอเคแล้ว ก็เอาแผ่นลงไปวางไว้ได้หมดนะคะ ก็เหลืออยู่ครึ่งแผ่นมั้ง อยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ นี่ก็สูงเลยนะคะ สูงเลย นี่ก็ปรากฏว่าเกือบ 5 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวาน 4 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นท่อประปานะคะ ที่เราดาเคยขุดไว้นานแล้วนะ ลุงเสือเขาก็เอาอันนี้มาครอบไว้ให้รู้ว่าท่อมันอยู่ตรงนี้นะคะ ดินทางโน้นมันก็ถล่มเนาะ ด้านโน้นนะคะ ดินทางโน้นก็ลงนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็นู่นเลยนะคะ ใช้เสาทั้งหมด หมดไหม น่าจะหมดนะ ลุงเสือน่าจะใช้ทั้งหมดนะ เพื่อความแข็งแรงนะ อันนี้หนึ่งต้นนะ เสาแป๊บ สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวป้าดาไปยืนใกล้มันถล่มไหมเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ต้นโน้นมานะ 10 11 ต้นนะ 12 ต้นเนาะ 12 กับตรงนั้น ตรงเสาโน้นนะ เท่ากับ 12 ต้น โอ้โห แป๊บยาวๆมาตัดครึ่งนะคะ ตัดเป็นแบบแหลมๆเนาะ นะคะ แล้วก็เอาไปสกัดไว้ ดูว่าคราวนี้จะอยู่ไหม คราวที่แล้วลุงเสือก็ทำได้แบบนี้แหละ แต่ว่าพอนานๆไปเสาหักหมดเลยเนาะ มันก็เลยถล่มลงไปกองอยู่ในที่ของพี่สาวนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมดไหม เรามาดูเหล็กนะคะ เหล็กจะหมดไหม อ๋อ เหล็กหมดแล้วค่ะ เนาะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆว่ามันกว้างขึ้นนิดนึงนะคะ แต่มันพอมันขยายไปอีกนิดมันทำให้ดูตรงบริเวณนี้กว้างเลยนะ อันนี้บ้านลุงเสือก็มาเปิดแต่เช้านะคะ เพื่อให้กลิ่นสีมันหมดนะคะ มันยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากลิ่นสีก็หมด แต่เราก็จะเริ่มทำ ป้าดาไม่ได้ทำสูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ป้าดาก็ อ๋อ มันล็อกแสงนะ ก็ป้าดาก็จะทำต่ำลงมาหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าดาลืมไปว่าบอกลุงเสือว่า อ้าว คุณลืมไปแล้วเหรอนะ โซฟาคุณอะตัวหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ หกคนยกนะคะ นะ ไอ้เป็นที่นั่งนี่ก็โห หกคนยกนะคะ ไม่ได้แบบว่า ยกขึ้นสูงๆนะคะ แล้วการใช้เหล็กนะคะ มันก็อ่อนได้นะคะ เพราะนานๆไป เพราะว่าแค่เก้าอี้ตัวนี้นะคะ มีสี่ตัวเนาะ เก้าอี้ไม้นะคะ เป็นไม้มะค่าเนาะ นะคะ อันนี้สี่ตัวแล้วตัวกลางอีกหนึ่งตัวนะคะ ยกไม่ขึ้นเลยนะคะ ยกดูนะ เนี่ย ยกเกือบไม่ได้ไหวเลยนะคะ แล้วยังจะมีตอไม้ของเขาอีกนะคะ แล้วเก้าอี้นี้แต่ละตัวนะคะ โห หนักมากนะคะ ก็คลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวดาแชนแนลด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก็มาถ่ายภาพรวมๆที่ว่าเมื่อตั้งอันนี้เสร็จแล้วนะ มันก็ทำให้ดูกว้างขึ้นเนาะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ